นะเป็นแม่ค้าวันนี้จะมีสินค้ามานำเสนอหนูนะลูกนะ เป็นลำโพงรุ่นใหม่ล่าสุดเลยแหละกำลังฮิตเลยตอนนี้
ว้าว แค่ห้าร้อยเอง งั้นเดี๋ยวผมไปเอาเงินมาให้นะครับ
สมัยนี้มันโง่จริงๆเลยหลอกก็ง่าย เชื่อทุกอย่าง
โอ้ย อยากได้ลำโพงใหม่จังเลย ลำโพงเก่ามันเสียแล้วอะ ขอแม่แม่ก็ไม่ซื้อให้ ขอยายยายก็ขี้งกอีก เฮ้ยทำไงดีเนี่ย
อ๋อวันนี้ได้ลูกค้าสองรายเอง มีลูกค้าให้เราหลอกบ้างไหมเนี่ย นี่ยังของชิ้นสุดท้ายแล้วอ๋อนี่ก็ใจมืดค่ำแล้วเบื่อจริงๆเลยวันนี้หาเงินได้เยอะไหมเนี่ย พอจะเล่นพนันบอลไหมก็เหมือนคืนนี้ โอ้ย อืมนั่นน้อยอะเด็กคนนั้นถ้าตังดูน่าจะมีตังนะเอาของไปหลอกขายดีกว่า ไอ้นี่ โนโนโน โน
เฮ้ย คนแปลกหน้า คุณเป็นใครอะครับ
นะเป็นแม่ค้าวันนี้จะมีสินค้ามานำเสนอหนูนะลูกนะ เป็นลำโพงรุ่นใหม่ล่าสุดเลยแหละกำลังฮิตเลยตอนนี้เนี่ยข้างบนก็จะเป็นลำโพงนะปรับสีปรับแสงได้ด้วยเป็นลำโพงบลูทูธอะเนี่ยเนี่ยน่าขายให้ถูกๆอ่ะเนี่ย สนใจไหมล่ะหนู
โอ้น่าสนครับ ผมอยากได้จังเลย กี่บาทครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยน่าขายจริงๆอยู่ราคาสองพันกว่านะแต่วันนี้น่ารีบเดี๋ยวก็เป็นชิ้นสุดท้ายแล้วด้วยเนี่ยน่าจะรีบกลับบ้านแล้วเอาขายหนูห้าร้อยแค่นั้น สนใจไหมล่ะหนู
ว้าว แค่ห้าร้อยเอง งั้นเดี๋ยวผมไปเอาเงินมาให้นะครับ
ฮ่าไอ้เด็กโง่ แกไม่รู้หรอลำโพงนี้มันใช้ไม่ได้มาตั้งนานแล้วฉันหลอกเอามาขายแกเพราะอยากเอาเงินไปเล่นพนันบอลสมัยนี้มันโง่จริงๆเลยหลอกก็ง่าย เชื่อทุกอย่าง <laughs> สะใจคืนนี้ได้เล่นพนันบอลแล้วเรารอเงินแป๊บเดียวนะ
นี่ครับคุณนาเงินห้าร้อยบาทครับ ค่าลำโพง
โอ้ยขอบใจมากเลยหนูขอให้เจริญเจริญนะลูกนะคืนนี้ไปเปิดฟังให้สบายใจเลยนะหลงฉลองลำโพงใหม่ไปเลยงั้นนะขอไปก่อนนะนะรีบ
อุ้ยดีใจจัง วันนี้เราจะได้ดูหนังกับฟังเพลงได้แบบเต็มที่แล้ว อืม ดีใจจังเลย อืม ดูแล้วรุ่นนี้เนี่ย เป็นรุ่นที่แพงน่าดูเลยนะเนี่ย รุ่นใหม่ซะด้วย ไปลองใช้ดูดีกว่า อืม เก็บดูดีกว่า เฮ้ย นี่มันของพังแล้วนี่ เฮ้ย แม่ค้าคนนั้น ขายของพังให้กับเราเลยเนี่ย อืม เจ้านี่จริงๆเลย เฮ้ย เสียดายเงินของเรา เก็บมาตั้งหนึ่งปีแน่ เพื่อนๆจำไว้นะครับ เวลามีคนแปลกหน้ามาขายของให้กับเราเนี่ย เราไม่ควรซื้อนะครับ เพราะว่าสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยอาจจะเป็นของพังก็ได้นะครับ เราควรถามผู้ปกครองหรือพ่อแม่ก่อนนะครับ ว่าเราสามารถซื้อได้ไหม ฝากกดไลค์ กดติดตามให้กับช่อง เดอะ เฟิส สตอรี่ กันด้วยครับ บ๊ายบาย